เออ พี่ใช่ชุดนี้หรอ
ชุดนี้แหละค่ะ เป็นชุดผ่าตัดในห้องผ่าตัดโรงพยาบาล
อันนี้เราจะมาผ่า
แต่ว่าของหยกไม่ใช่ชุดในห้องพยาบาลในโรงพยาบาลแน่นอน
P2G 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา P2G นะคะ วันนี้นะคะเราทั้งคู่จะพาเพื่อนๆ มาพบกับบอนที่ชื่อว่า
ถูกต้อง เพชรเจ็ดสีนั่นเอง
ซึ่งต้องบอกว่าบอนนี้นะคะมีมูลค่ากว่า
หลักแสน แล้ววันนี้เราจะมาทำการผ่าบอนเพชรเจ็ดสีกันค่ะ
ค่ะ ใครผ่าคะ
พี่ไง
โอ้ย
มืออาชีพมืออาชีพ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราอ่ะจะพาเพื่อนๆไปพบกับบอนเพชรเจ็ดสีกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
P2G P2G
และนี่ก็คือ
บอนเพชรเจ็ดสีนะคะ หลักแสนนั่นเอ
โอ้ยและเนี่ยแหละค่ะ
ง
คือบอนที่เราจะผ่าตัดเขาค่ะ
ถูกแต่ว่าเราจะผ่าเขาแบบธรรมดาไม่ได้ ต้องให้เกียรติน้องเขานิดนึง
ค่ะ ใช่ปะ พี่ใช่ชุดนี้หรอ
ชุดนี้แหละค่ะ เป็นชุดผ่าตัดในห้องผ่าตัดโรงพยาบาล
อันนี้เราจะมาผ่าทำคลอดน้อง
แต่ว่าของหยกไม่ใช่ชุดในห้องพยาบาลในโรงพยาบาลแน่นอน
โอเค ชุดนี้ก็ได้ตามนั้นค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปผ่า อุ้ยขอถอดหมวกได้ไหมคะเพราะว่าเหมือนอะไรรู้ไหมคะเดี๋ยว
ได้ค่ะเต็มที่เลย ติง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 
จะไปขายปลาหมึกแล้วก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะมาทำการผ่าตัดหัวบอนนะคะเราต้องเอาน้องไปล้างรากให้สะอาดก่อนค่ะ
ได้ค่ะคุณหมอ
โอเค
อันดับแรกนะคะ คุณหมอจะนำดินออกและนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว หัวเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แต่เดี๋ยวเราจะทำการผ่าแบบ เอาเหลือจอมไว้นะคะ ก็คือไม่ทิ้งต้น เราก็จะผ่าให้รากกับมีจอมติดอยู่ที่ต้นของน้องไปด้วย
บอนเพชรเจ็ดสีต้นนี้นะคะ เขามีทั้งจอมและหน่อ เราก็จะทำการแยกหน่อเขาออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้นำจอมของเขามาผ่า และในทุกขั้นตอนนะคะ คุณหมอบอกว่าควรทำความสะอาดค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา และควรระวังเรื่องยางของบอน เพราะอาจทำให้เกิดอาการคันได้นะคะ ในส่วนนี้ที่เราได้มาจะเป็นหัวของบอน เราจะทำการตัดให้ยังคงเหลือจอมและรากบางส่วน เพราะเราจะไม่ได้ล้มต้นเขานะคะ เพื่อที่เมื่อเรานำเขาลงกระถางแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่ตาย ถ้าสังเกตนะคะ เขาจะมีเขี้ยวงอกออกมารอบๆเลย เราก็จะเก็บส่วนนี้เอาไว้ด้วยค่ะ แล้วเราจะทำการตัดจอมเขาโดยยังคงเหลือจอมบางส่วนและรากเอาไว้ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราสามารถนำลงกระถางเพื่อปลูกเขาต่อได้เลย แต่ก่อนอื่นควรทาปูนแดงที่แผลเขาก่อนค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา จากนั้นเราจะทำการตัดส่วนรากที่ติดอยู่ออกทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเราตัดรากเขาออกหมดเราจะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เราจะเห็นเขี้ยวของเขาเยอะเลย เราก็จะเก็บเขี้ยวของเขาไว้ค่ะ เพราะว่าส่วนนี้แหละค่ะที่จะขึ้นง่ายที่สุด โดยขั้นตอนแรกในการผ่านะคะ เราจะผ่าครึ่งและหั่นออกเป็นแว่นๆ ขนาดความหนาประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะ โดยในส่วนที่เป็นลักษณะเขี้ยวของบอนนะคะ เราก็จะทำการแยกเขาออกมาไว้ก่อนค่ะเพราะว่าส่วนนี้ยังไงก็ขึ้นแน่นอนค่ะ
โอ้ยคุณหมอมีดจะทิ่มตา
เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผ่าเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณ 0.5 คูณ 0.5 เซนติเมตร โดยคุณหมอย้ำนักย้ำหนาค่ะ ว่าตอนผ่าเนี่ยให้พยายามติดเปลือกสีน้ำตาล เพราะว่าเขาจะงอกออกจากตรงนี้ละค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะพยายามผ่าให้ติดเปลือกสีน้ำตาลให้มากที่สุดค่ะ แล้วเราก็จะหั่นให้เขาเล็กลงอีก เพราะจะเห็นว่าในบางชิ้นจะมีเปลือกสีน้ำตาลแค่ส่วนเดียว เราไม่ควรปล่อยให้มีส่วนสีขาวไว้เยอะเกินไปค่ะ เพราะคุณหมอบอกว่าจะมีโอกาสเน่าเนี่ยค่อนข้างสูงเลย แต่เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยแยกปลูกในอีกกระบะหนึ่งแทนค่ะ
คุณหมอเหนื่อยไหมคะซับหน้าหน่อยค่ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ซับหน้าหน่อยค่ะอุ้ยตอนนี้น้องคลอดมาหลาย
เห็นแล้วหิวนมเลยค่ะ
ยังค่ะ
โอเคค่ะและนี่ก็เป็นลูกทั้งหมดของน้องเพชรเจ็ดสีนั่นเองนะคะนี่คือจะเห็นว่าเยอะมากเลยนะคะใครที่อยากได้ชิ้นตานะคะไปติดต่อเจ้าของเอาเอง นะคะก็จะมีชิ้นที่เป็นติดเปลือกเขาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือมีโอกาสงอกสูงนะแล้วก็จะเป็นตัวที่ไม่มีเปลือกเราก็จะตัดออกไปตัวนี้มีโอกาสเน่าแต่เราก็จะเก็บไว้อบเผื่อมันจะขึ้นมาได้เราก็จะได้มีลูกจำนวนเยอะขึ้นนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไปแช่น้ำ สารส้มเพื่อทำการฆ่าเชื้อน้องโอเคค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้เลย นะคะเหมือนเอาน้องๆไปอาบน้ำ อันนี้คือเป็นการฆ่าเชื้อวิธีหนึ่งนะคะก็คือเราจะใช้น้ำสารส้มแต่ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะคะก็ อาจจะใช้น้ำปูนแดงอาจจะใช้น้ำแล้วแต่คนแต่อันนี้ที่เราจะใช้น้ำสารส้มนะเพื่อทำการฆ่าเชื้อเราจะแช่น้องไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะล้างน้ำแล้วก็เอาไปอบต่อไปนั่นเอง
ในระหว่างที่รอลูกๆเขาแช่น้ำสารส้มอยู่นะคะ เราก็จะมาเอาต้นแม่เขาลงปลูกค่ะ ซึ่งบอนต้นนี้นะคะ ลงปลูกได้เลย เพราะว่าเขามีรากเยอะอยู่แล้ว โดยเราได้ผสมดินเอาไว้แล้วนะคะ โดยคุณหมอบอกว่าได้ผสมน้ำหมักสูตรคุณหมอสาไว้ด้วย ซึ่งถามนางยังไงนะคะ นางก็ไม่ยอมบอกค่ะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ นางจำไม่ได้ค่ะ เพราะแต่ละครั้งเนี่ยสูตรก็ไม่เคยเท่ากันเลย ใส่เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์แบคทีเรียและแลคโตบาซิลลัสค่ะล้อเล่นนะคะ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ และเป็นการให้ปุ๋ยแล้วก็ป้องกันแมลงไปในตัวค่ะ หลังจากลงดินเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอสาก็จะทำการเก็บงานค่ะ โดยการดามน้องบอนไว้เพื่อให้ต้นเนี่ยตั้งตรงสวยงามค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำสารส้มไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้ว เราจะนำชิ้นส่วนที่เราได้ตัดไว้เนี่ยมาล้างน้ำเปล่าหลายๆรอบเลยค่ะ เพื่อความสะอาดและเป็นการล้างยางของบอนด้วยค่ะ
จากที่เราล้างน้ำหลายๆรอบแล้วนะคะเอามาสะเด็ดน้ำก็คือเอามาวางไว้บนกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ให้น้องเขาจะหมาดๆอันนี้เราก็จะแยกด้วยว่าอันที่ติดเปลือกน้ำตาลเราก็จะไว้ฝั่งนี้เพราะเราจะแยกกันอบนะคะ ส่วนอันที่ไม่ติดเปลือกน้ำตาลก็จะเป็นขาวหมดเลยแบบนี้เขามีโอกาสเน่าสูง เราก็จะแยกอบเราจะไม่ไปแยกไปอบรวมกันเดี๋ยวจะพานกันเน่าไปหมดอันนี้จะมีโอกาสขึ้นน้อยอันนี้จะมีโอกาสขึ้นเยอะมากค่ะ
ค่ะเมื่อเราผ่าลูกออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาเนี่ยมาอบโดยการที่ใส่กระบะทรายนะคะ ซึ่งทรายเนี้ยได้ผ่านการล้างน้ำจนน้ำใสแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ให้สะอาดที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ถ้าไม่สะอาดเนี่ยมันจะทำให้น้องลูกๆเนี่ยปิดเป็นราแล้วก็เน่าได้
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำการฝังน้อง
ถูกแค่วาง
ค่ะวาง
วางเบาๆนะคะไม่ให้พยายามอย่าให้น้องไปบาดกับทรายก็วางเบาๆ
ค่ะ
โดยเราจะแยกกระบะสำหรับชิ้นส่วนที่ติดเปลือกสีน้ำตาล1กระบะและชิ้นที่ไม่ติดเปลือกเป็นสีขาวอีก1กระบะเผื่อว่าในกระบะที่เป็นชิ้นส่วนสีขาวเกิดเน่าขึ้นมานะคะจะได้ไม่ลามไปติดชิ้นส่วนที่ติดเปลือกเพราะว่าในชิ้นส่วนที่ติดเปลือกสีน้ำตาลเนี่ยเขามีโอกาสที่จะงอกขึ้นมาสูงค่ะ แล้วเราก็นำชิ้นส่วนเรียงลงในกระบะกดลงไปนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะมากนะคะและที่สำคัญอย่าลืมเว้นช่องไฟไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าชิ้นไหนเกิดเน่าขึ้นมาจะได้ไม่ลามไปชิ้นอื่นค่ะ และสำหรับชิ้นส่วนที่ติดเปลือกสีน้ำตาลนะคะเวลาเราวางลงในกระบะเนี่ยให้นำเปลือกสีน้ำตาลเนี่ยไว้ข้างบนค่ะ แล้วเราก็ทำการเรียงเขาไปเรื่อยๆจนเต็มค่ะเมื่อเราเรียงชิ้นส่วนทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการปิดฝาเพื่ออบเขาไว้นำไปตั้งไว้ในที่ร่มแต่มีแดดเข้าถึงนะคะและที่สำคัญค่ะไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ เราสามารถตั้งเขาทิ้งไว้ได้เลยนะคะสัก2อาทิตย์หรือ1เดือนนะคะแล้วมาดูกันค่ะว่าเขาโตขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ทำการผ่าคลอดเด็กทุกคน แล้วก็เข้าตู้อบเรียบร้อยแล้ว
พ้นขีดอันตรายแล้ว
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ค่ะ
รอให้น้องๆเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไป ตอนนี้คุณหมอต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าคุณหมอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปพักแพทย์ก่อน
อย่าเพิ่งค่ะยังค่ะเราลืมขั้นตอนสุดท้ายสำคัญที่สุด
อ๋อยัง โอ้ยใช่ คือขั้นตอนนี้มันเป็นทริคที่ไม่มีในคลิปไหนแน่นอนที่ทุกคนเคย่
ใช
ผ่าหัวบอนสีมา
เป็นเคล็ดลับ
ก็คือขั้นตอนนี้สำคัญมากที่สุด
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทตปัจชเยอปฏิ
ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ